สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ปัตตานีปี 2508 พุทธคุณวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับความศรัทธาสูง เพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมาย โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงานคือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ปัตตานีปี 2508 คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณ และคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจน เหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริง หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ www.amuletping.com หรือสแกน QR Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป